สวัสดีครับ ผมชื่อภู การเคลื่อนไหวและเสียงของผมถูกสร้างจากปัญญาประดิษฐ์ วันนี้ภูจะพาท่านผู้ชมมารู้จักปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถสร้างภาพได้เหมือนฝัน AI ตัวนั้นคือ Dream Studio ค้นหาคำว่า Dream Studio จากนั้นคลิกที่ dreamstudio.ai
ยินดีต้อนรับสู่ Dream Studio สวัสดีค่ะฉันชื่อไดอาน่า วันนี้ไดอาน่าจะมาแนะนำวิธีใช้ Dream Studio คลิกที่ Get Start คลิกที่ยอมรับข้อตกลง คลิกที่ ยอมรับ คลิกที่ Login คุณภูจะลงทะเบียนทางไหนคะ
ภูเลือกลงทะเบียนกับ Google คลิกที่บัญชี Gmail ของภู คลิกที่ Continue คลิกที่ ยอมรับ
Dream Studio จะแจกเงิน 25 เหรียญเพื่อใช้ทดลองสร้างภาพฟรีทุกวัน Dream Studio จะใช้หน่วยความจำในเครื่องของเราที่เรียกว่าคุกกี้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของ AI คลิกที่ ยอมรับ Dream Studio ได้สุ่มคำสั่งเพื่อใช้ทดลองสร้างภาพ ถ้าไม่ชอบใจสามารถเขียนใหม่ได้ ปรับขนาดของภาพเป็น 16:9 ปรับจำนวนภาพที่จะสร้างแต่ละครั้งเป็น 2 ภาพ การสร้างภาพครั้งละ 2 ภาพต้องใช้เงิน 0.46 เหรียญ เริ่มต้นสร้างภาพโดยคลิกที่ปุ่ม Dream จะได้รูปไม้แกะสลัก ถ้าต้องการเก็บภาพไว้ให้คลิกที่ปุ่ม ดาวน์โหลด คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลด Dream Studio มีตัวอย่างคำสั่งให้เราเลือก คลิกที่ปุ่มสุ่มคำสั่ง คลิกที่ปุ่มลูกศรเพื่อเลือกสไตล์ คลิกเลือกสไตล์ จากนั้นคลิกสร้างภาพที่ปุ่ม Dream
ภาพยานอวกาศอยู่เหนือเมืองใหญ่สวยงามมากครับ ภาพยานอวกาศมองจากมุมด้านล่างน่าเกรงขามมากครับ ภาพการต่อสู้ของหุ่นยนต์กลางเมืองดูน่าตื่นเต้นครับ ภาพภูเขาไฟกำลังระเบิดรับรู้ถึงความร้อนและแรงสั่นสะเทือนได้ครับ ภาพนักรบสวมเสื้อเกราะดูแข็งแรงบึกบึน ภาพรถจักรไอน้ำเคลื่อนผ่านภูเขาหิมะทำให้นึกถึงซานตา ภาพมังกรไฟดูร้อนแรงและน่าเกรงขาม ภาพมังกรในป่าดงดิบก็ดูสวยงามและน่าเกรงขามไม่แพ้กัน ภาพนางเงือกว่ายน้ำท่ามกลางปะการัง ดูสวยงามและมีเสน่ห์ ภาพรูปปั้นปีศาจดูแข็งแรงและน่ากลัว ภาพรูปปั้นเทพเจ้าและสัตว์ในเทพนิยาย ภาพรูปปั้นเทพวีนัสสวยงามน่ารัก ภาพเรือดำน้ำให้ความรู้สึกแปลกตา Dream Studio สร้างภาพอนิเมะได้ไม่แพ้ใคร ภาพศิลปะและภาพสาวสวย Dream Studio ก็สร้างได้สวยไม่แพ้ใคร
คุณภูสร้างภาพจนเงินหมดแล้วนะคะ จะซื้อแพ็กเกจเพิ่มไหมคะ เพิ่มเงินอีก10เหรียญจะสร้างภาพได้ 1,000 ภาพคุณภูจะซื้อเพิ่มไหมคะ
วันนี้ภูได้ภาพมากมายเกินพอแล้ว ครับถ้าภูมีไอเดียใหม่ๆ จะมาใช้บริการอีกครับ ขอบคุณ Dream Studio ที่สร้างภาพสวยๆ เกินฝันขอบคุณไดอาน่าที่ช่วยแนะนำวิธีการใช้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมภูมาจนจบภูได้ภาพนิ่งสวยๆ มากมาย พร้อมที่จะนำไปเป็นภาพตั้งต้นในการทำภาพเคลื่อนไหวแล้วครับติดตามภูในครั้งหน้านะครับ